คุณบวยก็พามานั่งข้างหน้าครูแล้วคุณบวยก็บอกว่าอาจารย์ครับนี่คือครูพี่พรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำแค่ว่านี่คือครูพี่พรเจ้าของแบรนด์ชานพเก้าเจ้าของบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ขายชานพเก้าอย่างเงี้ยค่ะพออาจารย์ปุ๊บเหมือนตอนแรกอาจารย์ก็พอสักครู่นึงแบบเหมือนท่านมาสบตาครูนิดนึงอ่ะทุกคน พอท่านสบตาครูนิดนึง ท่านบอกเอามือมาสิ ทุกคน ไหนเอามือมาสิเราก็ยื่นไม่ถูกเนาะมือยังไงเราก็ยื่นแบบนี้ยื่นแบบนี้ ท่านก็จับมือครูมามือนี้แล้วท่านก็ กำแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วท่านก็หลับตา แล้วท่านก็พูดว่าตอนนั้นครูไม่รู้ว่าท่านเป็นใครนะไม่รู้เลยทุกคนเราคิดว่าเป็นญาติคุณบ๊วยเป็นเลือดใหญ่อะไรเราไม่รู้จริงๆนะคะทีนี้เราก็ ไอ้จับอะไรเงี้ยเราก็ยิ้มนี่ท่านก็บอกว่า โอ้ จะรวยหมื่นล้านเลยนะเนี่ย เหนื่อย จะรวยหมื่นล้านเลย แต่เหนื่อยกว่าคนอื่นเหนื่อยกว่าแต่ทำเพื่อลูกนะแต่ทำเพื่อทุกคนนะแต่หมื่นล้านเนี่ยเธอทำเพื่อทุกคนนะอะไรเงี้ย ทุกคน คนที่ได้ยินน่ะไม่ใช่แค่ครูนะคะ มีดาวมีเดือน ดา พี่บอสพี่อูพี่รุ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะที่นั่งอยู่ตรงที่ท่านพูดเลยนะคะ จะได้ยินใครที่อยู่ตรงข้างหน้าจะได้ยินนะคะ แล้วเราก็แบบ เราก็ยิ้มแบบยิ้มปิติมากพอท่านพูดอย่างเงี้ย แล้วท่านบอกได้หมื่นล้านอ่ะได้ แน่ๆแต่เหนื่อยเหนื่อยนะเราเนี่ยเหนื่อยเพราะทำแต่เพื่อคนอื่นไม่คิดถึงตัวเองเลยคิดถึงแต่คนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวยแต่เหนื่อยเพื่อทุกคนเห็นไหมพี่ลุงก็อยู่คือครูอาจจะพูดแบบคำพูดไม่ได้เป๊ะนะแต่มันไม่ได้มีเจตนาโกหกอะไรนะก็คือแบบท่านพูดแบบนี้จริงๆแต่ครูอาจจะพูดเรียบเรียงคำพูดท่านไม่ค่อยถูกเพราะครูกำลังปิติอยู่อ่ะคือมันดีใจไงทุกคนนะคะมันดีใจแล้วท่านบอกว่าได้ อะไรประมาณนี้ค่ะดีใจแล้วเราอ่ะน้ำตาคลอเลยทุกคนตอนที่ท่านบอกว่าโอ้ยหมื่นล้านนี่ทำเพื่อคนอื่นนะเนี่ยเหนื่อยแต่เราทำเพื่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดถึงแต่คนอื่นนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยท่านก็พูดออกมาแบบนี้ค่ะคือทุกคนอึ้งหมดเลยนะคะ คือเราอึ้งในระดับหนึ่งอ่ะเฮ้ย เราคิดแบบนั้นจริงๆทุกคนมันโกหกไม่ได้ไงคือเราอ่ะจะขอให้แต่ตัวเองทำไมเราบอกว่าเรามีแล้วแต่ถ้าเกิดเราขอให้คนอื่นยังไงเราก็ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราให้คนอื่นดีกว่าอย่างเงี้ยเราคิดแค่นี้ค่ะได้น้อยได้มากเราไม่ซีเรียสแต่เราอยากให้คนอื่นอ่ะได้เราคิดเนี้ยค่ะอยากให้ทุกคนอื่นอ่ะรวยได้จริงหมดหนี้ได้จริงอ่ะใจเรามันคิดแต่แบบเนี้ยค่ะเพราะว่าคนเราอ่ะมันก็อยู่ไม่นานหรอกค่ะทุกคนนะคะเราก็อยากคิดให้เพื่อคนอื่นเอาคำอวยพรดีๆแล้วท่านก็บอกว่า เหมือนทำนองแบบว่าครูอะค่ะอันนี้ใครคนพูดหรือเขาพูดอันนี้คุณบ๊วยพูดนะคะว่าคุณบ๊วยก็แล้วเสร็จแล้วก็มาบวกกับคุณบ๊วยเพิ่งไปเรียนดูดวงมาคุณบ๊วยไปเรียนดูศาสตร์โหราศาสตร์มาดูให้ครูดูให้ครูพี่ป่านนะคะดูให้บอสพี่อู ทุกคนแม่นเหมือนจับวางแม่นเหมือนเขามาใช้ชีวิตอยู่กับครูเลย เป็นนิสัยที่แบบเป๊ะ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 มากเป็นคนที่คิดอะไรคนตามไม่ทันเป็นคนคิดนอกกรอบเป็นคนคิดไม่เหมือนคนอื่นเป็นคนที่ เป็นผู้นำเท่านั้นเป็นคนที่คนตามไม่ทันเพราะเป็นคนคิดไวทำไวเป็นคนมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่จะสำเร็จได้ด้วยตัวเองเหนื่อยแต่อะไรแบบนี้ทุกคนคือแบบมันตรงหมดเลยอ่ะมันเรารู้ตัวเราเนาะเวลาใครทายแล้วเราพูดว่าตรงตรงเราจะรู้ว่ามันตรงเพราะอะไรถูกต้องไหมคะทีนี้ พอเสร็จอะค่ะเราก็มาพอหลังจากเสร็จอะน้องๆก็เลยเล่าให้ฟังว่าท่านอะเป็นสินแสชื่อว่าอะไรนะพี่ลุงเขียนให้หน่อย สินแสธงชัยไหม จนอยู่มาวันหนึ่งทุกคนท่านตัดสินใจในวันที่ท่านเจอคุณบวย ปกติท่านไม่เคยลงถึงรากหญ้าเลย อาจารย์นะคะ จนวันหนึ่งมาเจอคุณบวยแล้วไปทักอะไรคุณบวยไม่รู้ทำให้คุณบวยอะค่ะนับถือท่านเป็นเหมือนพ่อคนหนึ่งนะคะเพราะเปลี่ยนแบบทำให้คุณบวยอะคือแบบจากคุณบวยกำลังเนี้ยก็แบบชีวิตเริ่มเปลี่ยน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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ท่านก็เลยบอกกับคุณบวยว่า ตั้งแต่มาเจอคุณบวยทำให้ท่านน่ะ มีจิตอยากช่วยเหลือคนลากหญ้า อยากช่วยเหลือคนลากหญ้าบ้างอยากให้คนลากหญ้ามามีชีวิตที่ดีเหมือนมหาเศรษฐีเขาบ้าง ซึ่งมันเป็นวาระเวลาของแบรนด์นพเก้าที่เข้ามาเจอท่านพอดี เพราะครูบอกคุณแล้วว่าครูอยากปั้นลากหญ้าให้เป็นมหาเศรษฐี